สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะวันนี้นะครับฟิลอยู่กับเจ้าของรถคันใหม่กับ CHEVROLET TRAILBLAZER นะครับซึ่งต้องบอกว่าสวยมากคันนี้นะครับรถปีใหม่ด้วยแล้วก็ได้รุ่นท็อปด้วยฟิลขออนุญาตสอบถามความรู้สึกนิดนึงนะครับกับเจ้าของรถคันใหม่วันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับการรับรถคันใหม่ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับมีทั้งความดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้คันนี้มา
ครับผม
เพราะว่าคันนี้ก็มันเป็นความภูมิใจที่มาจากครอบครัวแล้วก็มาจากความรักความอบอุ่นที่เราสร้างกันมา แล้วก็มีรถเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนมาทำงานด้วยก็ดีใจ
ครับผมเหมือนจะมาดูตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าคันนั้นเหมือนเขาเอาไปก่อนแต่ตัวนั้นจะเป็นตัวเอ่อรองท็อปรุ่นแอล
ใช่ครับใช่ อ่า อือฮึ
ที แต่ว่าตัวนี้
ท็อปเลยใช่ไหม
ได้ตัวท็อปเลยใช่ครับเป็น แอล ที แซด
ครับ
เอ่อทำไมถึงได้เลือกที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับพี่
อ๋อเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในคุณภาพของที่นี่
ครับ ครับ
แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเว็บไซต์ในการดูรถอยู่ โดยเฉพาะที่อุบลนี่ก็เชื่อมั่นมากเลย
ครับได้ครับถ้ามีคนดูอยู่ทางบ้านหรือว่าญาติพี่น้องเราจะแนะนำยังไงบ้างครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ถ้าอยากได้รถ
นี่ง่ายนิดเดียวก็เข้ามาที่ศูนย์เลยดีกว่าจะได้เห็นของจริงเนาะ
ครับ ครับผม
ได้เห็นรถคันดีๆใหม่ๆ อย่างที่เราได้วันนี้
ครับผม
นะครับขอเชิญชวนนะครับ
ได้ครับแล้วเรื่องการเซ็นเอกสารล่ะครับเป็นยังไงยุ่งยากไหมครับ
วันนี้ไม่เลยครับ สบายมาก โดยเฉพาะทีมงานให้ความอำนวยสะดวกได้อย่างดีต้องขอขอบคุณมากครับ
ได้ครับวันนี้ฟิลนะครับตัวแทนของบริษัทมงคลฮันเตอร์ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ใช้บริการที่มงคลฮันเตอร์ขับรถคันใหม่นะครับขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับ
ครับ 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 ครับผม
ขนเงินขนทองตลอดปีตลอดไปขอบพระคุณมากเลยนะคร
<laughs> ครับ ครับขอบคุณเช่นกันครับครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบา
บาย
ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับฟิลรู้สึกยินดีมากๆเลยที่ได้มาส่งมอบรถ
สวัสดีจ้า
TOYOTA FORTUNER คันสวยให้กับคุณแม่แล้วก็คุณพี่อ๋อยนะครับผมวันนี้ฟิลอยากจะสอบถามความรู้สึกนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับการรับรถคันใหม่ครับวันนี้
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็พอใจมากที่สุดค่ะ
ทำไมถึงได้เลือกเป็น Fortuner ครับ
ก็เป็นรถยี่ห้อที่ชั้นหนึ่งในประเทศไทยค่ะ
อ่าแล้วทำไมถึงได้มาเลือกที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับคุณแม่
คือมีความมั่นใจและสบายใจค่ะ
วันนี้เดินทางมาจากอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับ
อำเภอบุญทลิกค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
จ้า
ได้ครับถ้ามีคนดูทางบ้านอยากจะซื้อรถเหมือนคุณแม่แล้วก็พี่อ๋อยจะแนะนำคนดูทางบ้านยังไงบ้างครับ
ห่วย มันสิเว้าเป็นเนาะบาน
<laughs>
ถ้าใครสนใจรถยี่ห้อโตโยต้าของคุณมงคลเซนหยังนะ
มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ
เออมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เชิญนะคะ รู้สึกมีความมั่นใจสบายใจ
ครับผม
พนักให้การต้อนรับดีค่ะ
ได้เลยครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ
โอ้แล้ว
มากๆเลยนะครับที่ใช้บริการที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขับรถคันใหม่นะครับขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง
โอ้ยอยากหัว จ้า จ้าจ้าจ้า
รถคันนี้ขนเงินขนทอง
จ้า
ขนความรวยขนความปังนะครับเฮงเฮงรวยรวยขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายกล้องหน่อย
จ้าจ้าสาธุสาธุ จ้าขอบคุณมากค่ะ
โอเค